สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมาทำการประเมินความเสี่ยง งานตอกเสาเข็มค่ะ ซึ่งการประเมินความเสี่ยงของเรานะคะ ก็จะใช้วิธีการประเมินความเสี่ยงแบบ What if ค่ะ ซึ่งแต่ละขั้นตอนนะคะจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
งานตอกเสาเข็มคืออะไร งานตอกเสาเข็มคือการติดตั้งเสาเข็มลงในดิน หรือพื้นดิน โดยใช้เครื่องตอกเสาเข็ม เพื่อให้เสาเข็มไปถึงชั้นดินที่แข็งแรงพอ รองรับน้ำหนักของโครงสร้าง การตอกเสาเข็มจะช่วยให้โครงสร้างมั่นคงและปลอดภัย โดยเฉพาะพื้นที่ดินที่ไม่แข็งแรง หรือสำหรับอาคารสูง เสาเข็มสามารถทำจากวัสดุต่างๆ ได้ เช่น คอนกรีต เหล็ก หรือไม้ ขึ้นอยู่กับลักษณะของดินและการออกแบบอาคาร
การใช้ What If นะคะ เป็นเทคนิคที่ระบุความเสี่ยง คาดการณ์อุบัติเหตุ และปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัย ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่จะเกิดขึ้น และสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัย โดยใช้คำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นเทคนิคการใช้ What If ค่ะ ในเมื่อเรารู้จัก What If คร่าวๆแล้วนะคะ เราก็จะไปประเมินขั้นตอน What If กันได้เลยค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าการตอกเสาเข็มทำให้เกิดเสียงดังและการสั่นสะเทือน ผลกระทบนะคะ การตอกเสาเข็มทำให้เกิดเสียงดังและการสั่นสะเทือนที่อาจทำให้รบกวนพื้นที่ใกล้เคียงได้ค่ะ การป้องกันและการแก้ไขนะคะ ใช้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีเพื่อลดการเกิดเสียงและการสั่นสะเทือน เช่น การใช้เครื่องจักรเพื่อลดการสั่นสะเทือน และการจัดการเวลาเพื่อไม่ให้เกิดการรบกวนในเวลาที่สำคัญ
จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน
ผลกระทบนะคะ ผู้ปฏิบัติงานอาจได้รับการบาดเจ็บจากเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน อุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงานอาจทำให้การทำงานหยุดชะงักได้เลยค่ะ
วิธีป้องกัน จัดฝึกอบรมให้แก่พนักงานรวมทั้งตรวจสอบเครื่องมือให้ได้มาตรฐาน ให้เหมาะสมกับการทำงาน
จะเกิดอะไรขึ้นถ้า
สภาพดินไม่ตรงตามการคาดการณ์
ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น สภาพดินอาจมีความหลวมหรือมีชั้นดินที่นิ่มกว่าที่คาดการไว้ อาจทำให้การตอกเสาเข็มเป็นไปได้ยากและเพิ่มค่าใช้จ่ายในการทำงานค่ะ
การแก้ไขและการป้องกันนะคะ ควรมีการสำรวจและตรวจสอบดินในทุกพื้นที่ โดยใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น การเจาะดิน การทดสอบดินก่อนการทำงาน เพื่อให้สามารถปรับเปลี่ยนการทำงานได้ทันทีเมื่อมีปัญหาดินเกิดขึ้นค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสภาพดินไม่ตรงตามการคาดการณ์
ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ เสาเข็มที่ไม่สามารถตอกลงถึงชั้นดินที่มีความแข็งแรงมากพอ อาจทำให้โครงสร้างอาคารไม่มั่นคงในอนาคต และทำให้เกิดอาคารทรุดตัวลงค่ะ
การป้องกันและการแก้ไขนะคะสำรวจและตรวจสอบดินทุกที่บริเวณที่ทำงานอย่างละเอียด ด้วยอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย เช่น การเจาะ การตรวจสอบดินก่อนเริ่มทำงาน เพื่อให้สามารถปรับแผนการทำงานได้ทันที เมื่อมีปัญหาดินเกิดขึ้นค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าอุปกรณ์ตอกเสาเข็มของเราเสียหายระหว่างการทำงานค่ะ
ครับสำหรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ในการตอกเสาเข็มนะครับ เช่น เครื่องตอกเสาเข็ม หรือว่าเครื่องเจาะนะครับผมอาจเกิดการชำรุดหรือว่าเสียหายนะครับผมจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยหยุดชะงักนะครับผมแล้วก็ทำให้เพิ่มระยะเวลาในการทำงานอีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับมาตรการป้องกันนะคะ คือเราจะต้องมีการตรวจเช็คอุปกรณ์ทุกครั้งก่อนเริ่มงานค่ะ โดยเราจะตรวจที่ระบบเครื่องยนต์และระบบที่เกี่ยวข้องค่ะ และเราจะต้องมีแผนสำรองตลอดเวลาค่ะ ซึ่งแผนสำรองของเรานะคะ ก็คือการที่เรามีอุปกรณ์สำรองและมีช่างซ่อมที่สามารถทำงานได้ตลอดเวลาค่ะ
ผลการศึกษาวิเคราะห์และทบทวนการดำเนินงาน เพื่อการบ่งชี้อันตรายและการประเมินความเสี่ยงด้วยวิธี What If Analysis
ข้อดีของ What If เป็นวิธีการชี้บ่งอันตรายที่สามารถใช้ได้ง่าย สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์และกิจกรรมทุกประเภท นอกจากนี้ยังสามารถใช้ได้กับขั้นตอนการดำเนินงาน เช่น การออกแบบโครงร่าง การวางแผนงานก่อสร้าง การผลิต เป็นต้นค่ะ
ของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
เพราะเธอเป็นดังดวงดาวที่พราวแสงอยู่บนนภาสวยงามและล้ำค่า ด้วยคุณค่าในตัวเอง โดดเด่นและเฉิดฉายที่บ้านนางงามขี้เมา แค่เพียงเธอก้าวออกมาเป็นแสงของตัวเอง
มั่นใจในแบบที่เป็น บนเส้นทางฝันของเธอ Let's show the world you're ready and เป้าหมายที่วางไว้คงไม่ได้ไกลเกินใจ จงเปล่งประกายอย่างที่เป็น